สาม สี่ หรือ สี่ สาม เลขคู่นี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ค้าขายนะคะ คนค้าขายเราต้องมีณเมตตาที่แรงๆ ใครเห็นแล้วรัก ใครเห็นแล้วเกื้อ ใครเห็นแล้วกูล ใครเห็นแล้วอยากกลับมาซื้อบ่อยๆนะคะ แนะนำค่ะ ถ้าใครมีเบอร์นี้ในเบอร์นะคะ เจ็ดตัวสุดท้าย แนะนำบูชาแม่นางกวักค่ะ แม่จะมีพุทธคุณเปลี่ยนจากคนชังให้กลับมารักนะคะ หรือไม่งั้นก็ใช้เป็นยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า ก็ได้นะคะ สี่สองแปดเก้า เป็นยันพลังตัวเลขที่เน้นในเรื่องของณเมตตานะคะ ใครมี สี่สาม หรือ สามสี่ เลขนี้ไม่ค่อยมงคลสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินการติดต่อการงานใดๆต้องมีณเมตตานะคะ สี่หมายถึงคำพูด สามหมายถึงการเคลื่อนไหวนะคะ สี่กับสามเมื่อนำมาประกบกัน เขาเป็นชุดคู่เลขที่ส่งผลให้เกิดการปะทะได้เงินมาค่อนข้างจะยากนะคะ แนะนำเป็นชุดคู่เลขของตระกูลเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์หรือไม่งั้นก็ใช้พุทธคุณที่มีพุทธคุณเด่นในเรื่องของณเมตตาดีกว่านะคะ